สวัสดีค่ะ พบกับพลอยรีวิว EP 37 อีกเช่นเคยนะคะ ก่อนจะไปชมรถกัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยทำคลิปกันด้วยนะคะ วันนี้ค่ะพลอยจะพามาชมรถเข้ามาใหม่สดๆ ร้อนๆ กันเลยทีเดียวนะคะ Mazda CX-5 2.0S Minor Change ปี 2018 คันนี้นะคะ โอ้โห สวยมากๆ สีเทาเดิมๆ จากโรงงานนะคะ ดีไซน์สปอร์ตโฉบเฉี่ยวไม่เป็นรองใครนั่นเองเท่ๆ ลุยได้ทุกพื้นที่นั่นเองค่ะ กระจังหน้านะคะ เป็นรังผึ้งสีดำดีไซน์สปอร์ตโลโก้มาด้าตะโกนมาแต่ไกลเลย ไฟหน้าโฉบเฉี่ยวโปรเจคเตอร์เลนมาพร้อมกับไฟตัดหมอกในตัวนะคะ โอ้โห เท่ไม่เป็นรองใครเลยค่ะ สีนี้บอกเลยนะคะว่าหายากมากๆ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สวยๆ เท่ๆ กันเลยค่ะ มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 17 นิ้วนะคะ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัว ปรับและพับด้วยระบบไฟฟ้า มาดูภายในกันค่ะ โอ้โห เครื่องเงียบมาก ๆ ภายในนะคะ คุมโทนสีดำนะคะ ทางด้านนี้นะคะจะมีโหมด Start Stop นะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า ท้ายรถสามารถเปิดด้วยตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าบอกเลยค่ะว่าเฟี้ยวมาก ๆ เลย พวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับ cruise control อุ้ยไมล์น้อยมากคันนี้นะคะ ไมล์เพียง 90,000 เท่านั้นเอง โอ้โห ใครได้ไปคุ้มมาก ๆ น้อง ๆ ป้ายแดงกันเลยค่ะคันนี้ Air Dual Zone แยกอิสระซ้ายขวา เกียร์อัตโนมัติ ปรับโหมดสปอร์ตได้ทางนี้ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold แถมมี navi ด้วยนะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังในตัว บอกเลยค่ะ คุ้มมาก ๆ ใครได้ไปรับรองไม่มีผิดหวัง เบาะผู้โดยสารคู่หน้าปรับด้วยระบบไฟฟ้าได้ถึง 8 ทิศทาง มีระบบ Memory Chip ด้วยนะ ไปดูเบาะหลังกัน ด้านในกว้างมาก ๆ มีแอร์ด้านหลังมาให้นะคะ ใครที่นั่งด้านหลังไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะ มีแอร์มาให้ถึง 2 จุดกันเลย ภายในกว้างมาก ๆ ด้านบนยังเหลือ ๆ เลยค่ะ เบาะแน่น ๆ ไม่มีรอยแตกรอยปริแน่นอนค่ะ ใครได้ไปคุ้ม เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะคะ บอกเลยนะคะว่าท้ายรถโฉบเฉี่ยวไม่แพ้กับด้านหน้านะคะ ไฟท้ายแบบ LED มีไฟเบรกดวงที่ 3 มีกล้องถอยมาพร้อมในตัว ฝาท้ายนะคะ สามารถเปิดและปิดได้ระบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ บอกเลยค่ะว่าภายในกว้างมากๆ ใครที่มีสัมภาระเยอะของเยอะ บอกเลยค่ะว่าได้คันนี้ไปคุ้มมากๆ ไม่มีผิดหวังเลยค่ะ Mazda CX-5 2.0S Minor Change ปี 2018 ราคาอยู่ที่ 635,000 บาท ผ่อนเพียง 1,800 บาทเท่านั้นเอง ไม่แค่ 90,000 โอ้โห ไม่น้อยมากๆ น้องๆป้ายแดงก็คันนี้ละจ้า สำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถติดต่อมาที่เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ อัปเดตรถเข้ามาใหม่ได้ที่แฟนเพจ Facebook รถสวย PPK TikTok PPK ค่ะ 29 และ Channel YouTube PPK ค่ะ นึกถึงรถพรีเมียม นึกถึง PPK Car Center สำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ